ท่านผู้ชมครับนี่คือ อี พี อี พี ห้า ของการ จบเกมโดยที่ไม่ใช้รถไฟ โอเค เฮ้ย เจอมาแล้ว เจอมาแล้ว เฮ้ย เจอ เจอนาแล้ว เจอนาแล้ว มีซอมบี้ไหม ไม่มีซอมบี้ด้วย โอเค เจ็ดโจร เจ็ดโจรเลย อืม นี่ นี่ <laughs> แต่ผมรู้สึกมันแบบ ต้องวางให้ดีกว่านี้หน่อย โอเคแบบนี้แหละ เก็บเลย เอามาวางด้านนอก อุ้ยยิว ไม่อ้อสไปต่อเลย My God สวัสดี ฉันมาหาแล้วนะ โอ้ my god มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้มีธนาคารแต่ผมต้องการการธนาคารเยอะๆหน่อย ผมจะไม่เบียวกับอะไรแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แผนการคราวนี้สำเร็จ คราวนี้แผนการสำเร็จ คราวนี้ผมจะไม่เบียวกับนี้แล้ว ผมจะไปต่อไป บินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงหนึ่งหมื่นเมตร เมตรที่เท่าไหร่แล้วเฮ้ย สองหมื่นเมตร สุด ไปต่อ ฉันไม่มีเวลากับพวกนายนะ ฉันจะไปต่อ สวัสดีพวกซอมบี้ว้าว วิ เขายังไม่แก้เลยอะ ไอ้ข่าวที่ ที่เขาบอกว่าผู้สร้างได้แก้บั๊กนี้ไปแล้วมันโกหกอยู่ว่ะ มันแค่ไม่อยากให้ทุกคนเล่นบั๊กนี้ โอเค อันนี้ซอมบี้เยอะหน่อย โอเคฉันจะแวะเข้าไปกัน ฉันจะแวะฉันจะแวะ แต่เอานี้ของฉันด้วย โอ้ย นี่นี่นี่โห ห้าหกหก สองสองห้าหกหกสองสอง ห้า หกหก สองสอง สกุลเงิน สกุลเงินโอเค พร้อมแล้วจ้า ไปเลย มีไฟติดด้วย อุ้ยจะตกจะตก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บินดีๆหน่อยไม่ได้หรอเฮ้ยมันบินดีๆไม่ได้หรอ ส่วนผมก็จะวางอันนี้ มาแล้วพวกขโมยมาแล้ว อะไรเมื่อกี้มีอะไร เจอพวกนี้เจอพวก เจอพวกหมูฝูงหมาป่า ไปต่อเลยนะ ไปต่อไปต่อไปต่อ safe zone ที่เท่าไหร่เออ เออโอเค safe zone ที่เท่านี้ มาได้แค่นี้อีกเองเหรอวะเนี่ย ผมติดอันนี้ไว้เพื่อความสวยเฉยๆ ไปต่อ กิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ต้องการจะไปต่อ แวะดีไหมไม่แวะดีกว่า เฮ้ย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  เครื่องบินไม่ตก ก็ดีนะ เมื่อกี้เครื่องบินตกนิดนึง นิดหน่อย เครื่องบินตกนิดหน่อย อืม เกมนี้บั๊กเยอะมากแหละ บั๊กเยอะแบบนี้ผมชอบเลย <laughs> อย่างเช่นบั๊กเนี้ยที่ผมใช้อยู่อะ <laughs> โคตรหนุกอะ เฮ้ยจะมา เฮ้ยเครื่องบินตก เครื่องบินตกอีกไปต่อไปต่อ มียูนิคอร์นไหมไม่มีโอเค อูอีอาอูอีอูอีอีอีเออา หวังว่าจะไม่มี อี พี ต่อไปนะ เมตรที่สี่สิบแล้วโอเค ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเนาะอืม เล่นกับพวกคาวบอยเนี่ย โอ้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 จะตายจะตาย ใช้อันนี้โซเลย เลือดยังไม่เต็ม วิ เฮ้ยฮ่าจับบนอากาศ เฮ้ยเฮ้ยซื้อเออเออคราวนี้ไม่จับบนอากาศแฮะ คราวนี้จับจมดิน โอเคแลกกับกระสุนโอ้โหเลือดที่หายไปแลกกับกระสุนอันนี้โอ้โหก็ก็ ก็ก็ดีอยู่อะ <laughs> ก็ดีกว่าไม่มีอะเนาะ มันก็ดีกว่าไม่มีอะ ไปต่อลากไป วิ่ลากขึ้นภูเขาโซเลย เพื่อนผมมาด่าผมว่าไอ้คนทรยไอ้คนทรยศทำไมไม่รู้ ผมจะไม่แวะ อะไรทั้งนั้น และผมก็จะไม่ ซี ไม่ซีเหล่งกับใครเพราะไม่งั้นผมจะโดนซูหลิง ผมจะไม่ซีเหล่งกับใครทั้งนั้นไม่งั้นผมจะโดนซูหลิง แล้วก็โดนซีด่า กิโลเมตร ที่ ห้าสิบแล้วใช่ไหม อีกสามสิบกิโลเมตร ก็ถึง <laughs> ของเคลื่อนที่ได้ สามสิบกิโลเมตรอีกสามสิบกิโลเมตรเท่านั้น ไปต่อ จะบินขึ้นสูงหน่อยครับ โอเคแล้วก็ตรงไปเลยนะ แล้วก็ตรงไปเลย โอเคตรงยาวๆเลยตรงยาวเลย ลากทองคำ คำแท่งไปที่ที่โต๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาอันนี้หน่อยเอาอันนี้หน่อย เงินแดงเงินแดงวิ เออ โอเค โต๊ะเคลื่อนที่ได้ มามามาโต๊ะเคลื่อนที่ได้ มากับฉันเลยโต๊ะเคลื่อนที่ได้ แต่ของอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะเดี๋ยวนายก็ได้มากับฉัน มาเนอะ บ้านเนอะเออเออ มาเนอะมาเนอะ มาเนอะมาเนอะเออเออ มาเนอะบ้านเนอะอะไรไม่รู้ มีปีศาจ ตัวหนึ่งร้องเพลงบ้านโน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 บ้านสันบ้านสันเป็นขี้ <laughs> มันร้องว่าบ้านสันบ้านสันเป็นขี้ <laughs> บ้านเนอ บ้านโนเออเออ บ้านโน บ้านโนบ้านโน บ้านโนโนโน โอเค ไปต่อ ฉันอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็น safe zone ที่เจ็ดสิบแล้วล่ะ <laughs> safe zone ที่เท่าไหร่นะ กลับไปดูก่อน เก็บบนอากาศ โอ้โห ไม่ใช่บนอากาศแล้วเนี่ย โอเค ฮะ โอเค เก็บของแล้ว เก็บอันนี้ก่อน มานี่ โอเค หกสิบกิโลเมตร หกสิบกิโลเมตรแล้ว เออโอเคโอเคไปต่อไปต่อโอ้ย มองไม่เห็นเลยโอ้โหมันต้องต่ำต่ำ ต่ำหน่อย แล้วมันก็จะเป็นไฟแบบนี้โอ้ my god my god มันจะเป็นไฟแบบนี้โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น ฉันมองไม่เห็นอย่าทำฉันเลย กิโลเมตรที่หกสิบ มาดูกันว่าผมจะรอดหรือ ล่วง <laughs> จะรอดหรือล่วงมาดูกันเลย จะรอดหรือไม่มาดูกัน ด้านหน้าก็คือกิโลเมตรที่เจ็ดสิบ แล้วด้านหน้าด้านหน้ากิโลเมตรที่เจ็ดสิบก็คือกิโลเมตรที่แปดสิบ กิโลเมตรที่เจ็ดสิบ แล้วก็แปดสิบเย้ จะผ่านแล้วเว้ย จะผ่านอีกแล้ว จะผ่านห้ารอบแล้วจะผ่านห้ารอบแล้วเราเนี่ย เราจะผ่านห้ารอบแล้ว <laughs> เออ ตาย อ่าอ่าอ่าผมจะได้สองสิบเมตรหรือมั้งเนี่ย กิโลเมตรที่สุดท้ายอยู่ด้านหน้าผมแล้ว อยู่ด้านหน้าผมอีกไม่ไกล อีกไม่ไกล ก็เสร็จสิ้น อีกไม่ไกล อีกไม่ไกล เจอแล้ว เจอแล้วใช่ไหม ใช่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  โอเค แล้วก็บินมาติดตรงนี้เหมือนคลิปเขา แล้วก็บินไปตรงนี้ วิ ตรงนี้ยังยืนได้เหมือนเดิม โอเคตรงนี้ทะลุได้ใช่ไหม เฮ้ย ไม่มันทะลุไม่ได้ ขึ้นไปอยู่ด้านบน แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันมันเก่ง สะพานจะปิดแล้วสะพานจะปิดแล้ว เฮ้ยใครมันกดใครมันเปิดสะพานวะ ทุกคนใครมันเปิดสะพานวะ ใครมันเปิดสะพานอ่ะเฮ้ย ใครมันเปิดสะพาน ใครมันเปิดสะพานอ่ะ ฮะเป็นไปได้ไงใครมันเปิดสะพาน ทุกคนหนีแล้ว ใครมันเปิดสะพานไม่รู้ ทุกคน น้องขำทำไมฮะ น้องขำอะไร ทุกคน ทุกคนใครมันเปิดสะพานวะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เควสก็สำเร็จแล้วว้าว เออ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  เจ็บเจ็บเจ็บด้วยตาย ยิงฉันไม่โดนหรอก ยิงฉันไม่โดนแซ่ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหยิงไม่โดนด้วยซ้ำโดนนิดหน่อยก็เถอะ โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า ความสำเร็จ ใกล้จะสำเร็จแล้ ความสำเร็จ ไม่ไกล อืม ทิ้งของโซ่เลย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  ทิ้งของโซ่เลย โดดน้ำโชว์เลยดิไหมเนี่ย คุณหนีไปแล้ว คุณหนีไปแล้วคุณหนีไปแล้ว ได้ quest ไหมเนี่ย quest สำเร็จไหม ไหนออกเกมไปดูดิ quest สำเร็จไหม quest สำเร็จแน่เลย จบเกมโดยไม่มีผู้เล่นคนใดใช้รถไฟ มาด่วน ขายศพ ของบอส ผมขายผมทำนี้ตรงไหน สำเร็จเกมโดยโดยไม่ต้องขายอะไรหรืออะไรเฮ้ย เย้ ในที่สุด ในที่สุดนะครับเดี๋ยวผมเอาไปซื้อเดี๋ยวผมเอาไปซื้อ อะไรเอาไปซื้อของเล่นทำคอนเทนต์กับท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับ ซื้ออะไรไปทำคอนเทนต์กับท่านผู้ชมดี โอ้ เอิ่มเอิ่มเอิ่ม แพ็กมาสเตอร์เหรอ อืมสีอะไรดีวะ อืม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 แพ็กมาสเตอร์อันนี้ดีกว่า อืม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  โอเค ผม ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บายจุ๊บ